สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส อยู่กับผมครับ ว่าที่ร้อยตรีอัสลามีชัย ล่ามเพื่อการสื่อสาร ล่ามภาษาอังกฤษ รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์นี้ครับ ไปกันที่ข่าวแรกครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมประกาศเจตจำนงสุจริตในการต่อต้านการทุจริตตามนโยบายของกรมว่า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คุ้มครองสิทธิ สุจริต โปร่งใส ไร้คอร์รัปชัน เพื่อแสดงจุดยืนในการปฏิบัติงานราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ในเวลาต่อมา เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นการประชุมผ่านระบบทางไกลผ่านจอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายบัตดืโรดือราแม นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนราธิวาสครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเสนอสถานการณ์โรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า และพิจารณาแนวทางการจัดการและป้องกันการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ดังกล่าว ณ ห้องประชุมพระนาราภิบาล ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการประชุม วันพุธที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายบัตดืโรดือราแม นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมชี้แจงข้อราชการสำคัญ ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมหลวงปริวัติวรวิจิตรชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย วันศุกร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายบัตดิโร ดือราแม นิติกรชำนาญการ
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส
ของชาวไทยจงสวัสดี
เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
ตลอดปีจงมีสุขใจ
หรือโควิด สิบเก้าของแรงงานในพื้นที่
ตลอดไปนับแต่บัดนี
ณ ห้องประชุมพระนราไสยสุนทร
้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส
สวัสดีวันปีใหม่เธอ
โดยมีนายบุญพาดรักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในที่ประชุม สำหรับรายงานการแจ้งเรือเข้าออกประจำสัปดาห์นี้นะครับ รายการเรือแจ้งเข้า พี ไอ จำนวน ยี่สิบหก ครั้ง จำนวนแรงงานสัญชาติไทยทั้งหมด เก้าสิบสอง คน และรายการเรือแจ้งออก พี โอ ยี่สิบหก ครั้ง จำนวนแรงงานสัญชาติไทยจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คน สำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมว่าที่ร้อยตรีอัสลามีชัย ล่ามภาษาอังกฤษ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ล่ามเพื่อการสื่อสาร ขอเป็นตัวแทนของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ขอให้ผู้เข้าชมทุกท่านมีสุขภาพที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองที่มากมาย
ของชาวไทยจงสวัสดี
มีความสุขในการใช้ชีวิตในปีต่อไป
ตลอดปีจงมีสุขใจ
ขอให้พวกเราผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันโดยเร็วครับ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
สุดท้ายนี้ ขอลาไปก่อนด้วยคำว่า
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ